เรียนท่าน รองผู้บังคับการตำรวจจราจรนะครับ แล้วก็ ท่านผู้กำกับโครงการพระราชดำริ ก็ในส่วนของภาคเอกชนก็ เรียนในส่วนของท่านประธาน คณะที่ปรึกษาท่านรองประธาน แล้วก็คณะกรรมการที่ปรึกษาทุกท่านครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนาวาอากาศเอกสุวรรณภูเต็งนะครับ ซึ่งเป็นนักวิชาการด้านอุบัติเหตุจราจร ก็ ให้มาร่วมสังเกตการณ์ด้วย แล้วก็อาจจะให้แนวความคิดเรื่องอุบัติเหตุ นะครับ ก็ผม ก็ในนามของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ แล้วก็กองบังคับการตำรวจจราจรก็ต้อง ขอต้อนรับนะครับพี่ๆที่ปรึกษาทุกท่าน การประชุมในวันนี้ครับเกิดขึ้นสืบเนื่องจากว่า ความเป็นมา ก็เริ่มมาจากทางพี่วิจิตร นะครับ พี่อมร แล้วก็ตอนหลังก็ในส่วนของ พี่ฝ่ายเจ้าสาวของผมก็เป็นพี่จุลีนะครับ แล้วก็มีคณะกรรมการเป็นที่ปรึกษาด้านการจราจรความเร็วเราจะไปรณรงค์ยังไง ไม่ให้เร็วเอ้ยคนง่วงง่วงเอ้ยยังไงจะเอาอะไรนะลูกอมยาดมยาหม่องอะไร ต่างๆอะไรเงี้ยนะ ในเบื้องต้นหรือเราจะไป รณรงค์อบรมให้ความรู้เขาเดือนหน้าครับจะถึงช่วงสงกรานต์แล้วครับมีพี่ๆหลายท่านเริ่ม เป็นการเห็นด้วยครับ แล้วก็ มีการระดมทุนนำร่องในการที่จะ จัดเตรียม ในเรื่องของการช่วยเหลือสังคม ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็เลยว่าสิ่งที่เราอาจจะมาระดมความคิดเห็นกันนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนส่วนใหญ่ว่าการปฏิบัติของผมไม่ใช่ว่าต้องบังเกิดผลสูงสุด แต่ผมชอบการทำงานเป็นทีม แล้วก็รับฟังความคิดเห็น อยากให้ทุกท่านได้เข้ามามีส่วนร่วม
กับผมพันตำรวจเอกปิติพงศ์บุตรเปี่ยม ผู้กำกับการ 6 กองบังคับการตำรวจจราจรครับ ขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงานในช่วงที่ผ่านมาของพวกเรา ในปีที่ผ่านมานะครับ 1 มกราคม 63 ถึง 31 ธันวาคม 63 นะครับ เรา ช่วยเหลือประชาชนได้ 1,439 ราย หลักๆนะครับก็คือการนำผู้ป่วยผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วก็ รถจอดเสียนะครับ ภารกิจที่เรามีเพิ่มขึ้นมาในช่วงหลังก็คือการนำ อวัยวะ จากผู้ป่วยที่บริจาคนะครับ จากที่หนึ่งไปส่งต่ออย่างผู้รับบริจาคนะครับ ในปีที่ผ่านมา จำนวน 12 ครั้งนะครับ
ก็ในส่วนของคณะที่ปรึกษาแล้วก็สมาชิกที่ปรึกษาเกี่ยวกับงานจราจรเนี่ย พวกเราทุกๆคนก็มีน้ำใจแล้วแต่แต่ละคนก็ช่วย เหลือด้านปัจจัยและ การรวบรวมปัจจัยทั้งหลายเนี่ยเพื่อที่จะนำปัจจัยเนี่ยมาช่วยกับงานของทางการจราจร เพื่อว่ามีส่วนไหนที่ทางที่ปรึกษาสามารถที่จะสนับสนุนได้เราก็ยินดีที่จะสนับสนุนเพื่อให้การจราจรในแต่ละส่วนเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ท่านจิรสันต์ค่ะพี่จุรีรัตน์นะคะคือพี่ เป็นคนตรงไปตรงมาส่วนใหญ่นะคะถ้าหากว่าทางคุณเนี่ยต้องการอะไรพี่อยากให้คุณบอกเด่นชัดเลยว่าช่วงนี้คุณต้องการอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างเวลาฝ่ายที่ปรึกษาของเราจะสนับสนุนน่ะจะได้ทำถูกเป้าหมาย ไหมคะช่วงนี้ ตำรวจจราจรของพี่ต้องการอะไรบ้างอย่างสมมติว่าต้องการมอเตอร์ไซค์กี่คันต้องการหมวกกันน็อกหรือต้องการเจลหรือต้องการอะไรพี่อยากให้บอกตรงๆเลยค่ะเวลาการจัดซื้อจะได้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่พี่เอาไปใช้ได้ นะคะ ขอบคุณค่ะ
ในส่วนของโครงการพระราชดำริก็ เท่าที่ทราบนะครับ ในส่วนของประเด็นแรกก็คือ 1 แสวงหาแนวทางให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเคารพกฎจราจรโดยมีมารยาท 2 ใช้รถจราจรเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว แก้ปัญหาจุดที่รถติดเสมือนรถนำขบวน นะฮะโครงการพระราชดำริมีส่วนพิเศษนะครับ โดยเฉพาะข้อ3เนี่ยฮะให้รถจราจรดูแลการจราจรบนถนน ให้รถเคลื่อนตัวไปได้เรื่อยๆตามความเหมาะสม ไม่ได้ทำให้ประชาชนเดือดร้อน แล้วก็4นะครับ ถนนเนี่ยเมื่อเป็นคอขวด คอขวดก็คือลักษณะเป็นจราจรมาเยอะมาก รถจราจรเนี่ยจะได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เคลื่อนที่ออกด้วยรวดเร็ว ก็เสริมกับที่ท่านประธานบอกว่า เวลามีเหตุอุบัติเหตุ มีคนเจ็บหญิงใกล้คลอด ก็โครงการพระราชดำริก็จะช่วยให้ตำรวจพวกนี้จะนำผู้บาดเจ็บหรือคนคลอดส่งโรงพยาบาลโดยรวดเร็ว นะครับ โดยเฉพาะสุดท้ายนี่คือข้อ 5 ข้อ 5เนี่ยท่านให้ประชาชนผู้ใช้รถถนนให้ความร่วมมือคือการมีส่วนร่วมอย่างที่ท่านมาทุกทั้งหลายเนี่ยนะครับ ก็อยากจะเสริมท่านประธานไว้ว่ามันเป็นโครงการที่ดีมากนะครับ
กับผมพันตำรวจเอกสืบสดสิงหเสนีผู้กำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจจราจรนะครับ โครงการของกลุ่มท่านรองผู้บัญชาการเนี่ยนะครับ ผมฟังแล้วโอ้โหมีความประทับใจมากก็คือมีกลุ่มนักธุรกิจ
ครับ
มีกลุ่มประชาชน ที่เข้าใจถึงปัญหาจราจรนะครับ แล้วก็ ให้ความสำคัญ กับ สังคมนะครับ คือการที่รถติดเนี่ยมันก็คือภาพลักษณ์ของสังคมส่วนใหญ่ที่ประชาชนเดือดร้อนนะครับ แต่ในส่วนของตำรวจนครบาลผมก็มีความภูมิใจว่ามีผู้บังคับบัญชาที่ดีคือท่านรองผู้บัญชาการนครบาลนะครับ ที่ท่านเอาใจใส่ท่านควบคุมดูแลนะครับ หลายๆ ครั้งท่านจะลงมาบัญชาการที่ศูนย์ ของกองกำกับการ 4 คือบก.02 ด้วยตัวท่านเอง
เกี่ยวกับเรื่องของงานสงกรานต์นะครับ ก็ทางผมเองนะฮะ ได้พูดคุย กับทางชาวทองชิไว้เหมือนกันในเรื่องการสนับสนุน ในส่วนของช่วงเทศกาล นะครับ ว่าทางส่วนตัวนะครับ ในส่วนตัวของผมกับทองชิ ก็จะถ้าหากพี่ท่านมีการจัดกิจกรรม เรื่องของมอบหมวกกันน็อกนะฮะเพื่อลดอุบัติเหตุให้กับผู้ใช้ มอเตอร์ไซค์หรือว่าผู้ขับขี่ยวดยานมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าพี่จัดอยู่ในจุดไหนเนี่ยทางผมแล้วก็ทางชนชิเองเนี่ยมีส่วนของหมวกเนี่ย นะฮะจะใช้อย่างน้อยก็ต้องเป็น100ใบขึ้นไปนะครับ เป็นหมวกของผู้ใหญ่ แล้วก็ถ้ามีหมวกของเด็กด้วยต้องใช้ด้วย ก็ ถ้าหากว่าต้องใช้ฮะถ้าท่าน มีจำนวนที่ต้องการเท่าไหร่ก็อันนี้เราเอง มีเตรียมการไว้นะครับ ก็สนับสนุนในช่วงรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงสงกรานต์ ในช่วงปี 2564 นี้ครับ
การฝึก แต่เราฝึกเด็กมันสนุก ผมอยากให้ท่านเล็งตรงที่ระหว่างนิ้วกับหนัง ท่านเห็นไหมครับ
ครับ
แล้วท่านลองเคลื่อนมันออกมาแค่1นิ้วทางขวาหรือทางซ้ายโดยไม่กรอกตาตาม ท่านไม่เห็นหนังกับเล็บ แต่ท่านจะเห็นแต่นิ้ว เพราะอะไรครับ เพราะโฟเวียที่ชัดเจนที่สุดของท่านมันมีอยู่นิดเดียว1 ดีกรีตรงกลาง
เรายังชัดเจน
อยู่ในหนังสือหมดที่ผมเขียนให้ท่านเนี่ย แต่ไม่มีใครอยากสนใจอ่าน แต่พอเวลาผมไปศึกษาผมไปฝึกอบรมให้ทุกคนทำตาม ที่สำคัญเราไม่รู้จักขีดจำกัดว่าถ้าเราไม่หันเราจะไม่เห็นอีกต่อไป เพราะขีดจำกัดทางด้านข้างของเรามี ขีดจำกัดทางด้านตรงหน้าของเรามี ถ้าเราฝึกอย่างนี้กับเด็ก และนอกจากนั้นท่านไม่เข้าใจว่าร่างกายกับจิตของเราไม่ได้จิตแบบเหนือธรรมชาตินะ จิตนี่ก็คือส่วนที่มันทำงานเหมือนสมองความคิดเนี่ย มันอ่อนไหวมากกับการที่ท่านขับรถไปด้วย ใช้โทรศัพท์ไปด้วย ขับรถไปด้วย ทำอย่างอื่นไปด้วย ปะแป้งไปด้วย ทาตาไปด้วย ป้อนข้าวลูกไปด้วย ท่านผมอยากให้ตำรวจเป็นผู้นำในเรื่องของความปลอดภัย ถ้าตำรวจเป็นผู้นำ ตำรวจเป็นแบบอย่าง ตำรวจเข้าถึงประชาชน เราจึงจะสามารถลดอุบัติเหตุได้อย่างยั่งยืน ด้วยปัญญาไม่ใช่แค่หมวกกันน็อก ผมอธิบายท่านเข้าใจ อุบัติเหตุก่อนที่มันจะเกิดมันเรียกว่าความผิดพลาดในความเป็นมนุษย์ และมันมีโอกาสที่จะเกิดได้108,000ประการ แต่ด้านหลังเนี่ยที่เราพยายามทำกันอยู่นี่คือการสวมหมวกกันน็อกป้องกันหลังจากที่ล้มแล้ว
ก็พอดีว่าเห็นข่าวช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้ตั้งด่านตรวจมานานแล้ว แล้วเห็นมีข่าวว่าวันที่1 เมษาเนี่ยจะกลับมาตั้งอีกเนี่ยไม่ทราบเท็จจริงประการใดครับผม
จริงครับก็ที่ไม่ตั้งด่านก็ตั้งแต่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่าน
ครับ
ให้ขึ้นมาท่านก็อยากให้ด่านเนี่ยมีความโปร่งใสตรวจสอบได้
ตรวจวัดฟันดำนะฮะของ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะเรามีมาตรฐานนะฮะเพราะว่าผู้ประกอบการ ที่โดนตรวจนะฮะส่วนมากแล้วเนี่ยดำทุกคันนะฮะ ก็ฝากมาถามหลายครั้งแล้วยังไม่เจอที่ประชุมก็เลยไม่ได้ถามนะฮะ อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่มีมาตรฐานที่การตรวจนะฮะว่าเวลาเราตรวจเนี่ยเราต้องเหยียบขนาดไหนนะฮะมันถึงจะพอดีไม่ใช่ว่าเหยียบจนสุดนะฮะแล้วก็ปล่อยปุ๊บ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 มันดำทุกคันนะฮะ ก็โดนทุกคันนะทาง ผู้ประกอบการรถนะฮะ ท่านลองพิจารณาดูนะครับ
ด้วยการที่ว่าเหยียบคันเร่งเหยียบสุดแล้วยกเนี่ยนะครับเมื่อไหร่การเผาไหม้ของเครื่องยนต์ เผาไหม้ไม่ทันสิ่งที่แบ็กออกมามันคืออะไรมันคือควันดำนะฮะ เป็นไปได้ไหมให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเร่งด้วยการลักษณะของการขับแบบนิสัยปกติเร่งค่อยๆเร่งลงไป แล้วถอนคันเร่งขึ้นมาอันนั้นเนี่ยคือจะได้ค่าของความเป็นจริงไม่ใช่กดคันเร่งซะจมเลย คืออันนั้นคือความตั้งใจที่จะให้ดำเพราะว่าเครื่องยนต์นี่ฮะถ้าเป็นเครื่องดีเซลเนี่ยเผาไหม้ไม่ทันแน่นอน นะอันนี้เพราะน้ำมันฉีดเยอะ แล้วการสันดาปมันไม่ทัน มันก็จะควันดำนะครับผม
แจ็คมาแล้วเนี่ยแจ็คเข้ามาแล้วไหมอ่ะ ดีนะ
ได้
มีเอาหลักสูตรไหนมาเรียนมาเข้าดูก็ได้นะ
ได้ได้ได้ครับ
ให้เรา